โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แถมน้องๆยังสามารถสร้างตัวละคร
ถ้าคุณอยากให้ผมชนะก็อย่าลืม
ตัวของเราเองได้ด้วย
ถ้าคุณอยากให้ผมชนะ
จะเลือกเป็นเด็ก
อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย
คนแก่ จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ยพี่โต้ใช้ตัวละครที่พี่น็อตชอบไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนทรงผมสีผม
เอาพี่น็อตพี่น็อตไม่ชอบแล้วไม่ใช่เหรอโอ๊ยตาย
ปรับเปลี่ยนหน้าตาได้ตามแบบที่น้องๆชอบได้เลย
ชอบ
นี่ยิง
ชุดก็มีให้เลือกเยอะแยะ
ให้ช่วยไม่ได้แล้วก็ชอบไปแล้วดิ
แถมภายในเกมนะคะ
ดีดิ
เรายังจะเจอชุดสวยๆ แปลกๆแฟนซีแฟนซีให้ลองเล่น
นี่แน่นี่แน่ตีรัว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 
ให้ลองใส่ เยอะแยะ
ตายยังไงเลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย
สำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้โหลดเกมนะคะขั้นตอนง่าย
เอ็ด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 
อย่าเข้ามา
มากๆ น้องๆไปที่ App Store หรือ Play Store ในมือถือ
เรามีชุดเกราะ
iPad
หา
หรือแท็บเล็ตของน้องๆ
นินจาโกนี่เนี่ย
ว่า โทค่าไลฟ์เวิลด์ เจอแล้วก็กดโหลดโลดเลยค่ะ
โอ๊ยตาย อืมตีรัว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 
แล้วเรามา ค้นหาความลับสนุกๆไปด้วยกัน
เล่นหลบได้ หลบได้เป็นไงล่ะหลบ ทำไมเรามาเกิดตรงนี้ เราทำไมเรามาเกิดตรงนี้
พอน้องๆเข้าไปในเกมครั้งแรกนะคะ
ทำไมเรามาเกิดตรงนี้โอ๊ยมีชุดชุดฆ่าตัวตายตัว
เราจะมาโผล่อยู่ในบ้านของเด็กหญิงผมสีฟ้าคนนี้ค่ะ
ใจ ใจ
น้องคนนี้เขามีชื่อว่าลิ
อืมนี่ยิงได้
ลิต้าเป็นตัวละครหลักของเกมนี้ และนอกจากลิต้าแล้วยังมีอีกสามเพื่อนซี้ของลิต้าที่เป็นตัวละครหลัก
อุ้ยขาที่ส้น อย่าเข้ามา
น้องๆอยากรู้ไหมคะว่าเขาเหล่านั้นเป็นใคร
ปิดปิดปิด
ชื่ออะไรกันบ้าง
แล้วเปิดยังไงอะรอบน่ะ เราเปิด
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วรอติดตามชมคลิปต่อไปกันนะ
เปิด เออยอมไม่ตายดีกว่า เฮ้ย
เอาละค่ะ
อ่ะ
รู้จักตัวละครหลักกันไปพอหอมปากหอมคอกัน
อยู่นี่ นี่
นี่สิ
แล้ว เรามาสร้างตัวละครของเราเองกันบ้างดีกว่า
นาริ ฝากถือด้วยนะ
ให้น้องๆสอนดูหน้าหลักก่อนนะคะ
ออกไป ออก
จ้า
จากนั้นกด
ไปนี่แน่นี่
เครื่องรัก
เมืองค่ะ
แน่ตีรัวๆรอให้มันออก
กดเพิ่มตัวละคร
ดีดิ
น้องๆอยากเป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ยิงกันมาสิ
เปลี่ยนสีผิวสีผม
นี่แน่
เปลี่ยนหน้าตาได้ตามแบบที่น้องๆชอบได้เลย
จีดิ
ชุดก็มีให้เลือกเยอะแยะ
เอาราคาตรงนี้ได้นี่เนี่ย
พอน้องๆพอใจแล้วก็กดลงมือนะคะ
รัวดีรัวๆโอ๊ยโอ๊ยตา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 ย
ตะดา เย้ได้ตัวละครของเราแล้ว
ทำไกลมัน
เสร็จแล้วเราไปสำรวจเกมกัน
ทำไกลมันต้องไล่คาถาขี้แพ้
เมืองที่เราโหลดมาครั้งแรกนะคะ
พี่โตขยับหน่อย
จะเรียกว่าเมือง
ได้
Bob City
คาถาขี้แพ้
แต่นอกจาก Bob City แล้ว ยังมีอีกหลากหลายเมืองให้น้องๆซื้อเพิ่มได้
นี่ขอบคุณที่กดไลค์ให้ผมนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไล่กระถา
แต่คลิปในวันนี้พี่จะพาน้องๆมาสำรวจ
นี่นี่
Bob City กันคร่าวๆค่ะ เริ่มจากที่ไหนดีนะ
นี่แน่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 
เริ่มจากที่นี่ก่อนละกัน
กว่าจะตายต้องรอให้กี่
ร้านขายของ ในนี้ก็จะมีข้าวของเครื่องใช้
กี่ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะตายนี่แน่นี่แน่
ของเล่น สัตว์เลี้ยงอาหารให้เลือกช้อปปิ้งได้ตามใจ
เล็งให้ดีๆเรามีปืน
โรงละคร
ยิงแม่นมากปัง
สามารถเปลี่ยนฉากได้ด้วยนะ
ปัง ปัง
มีชุดแฟนซีแปลกๆเพียบเลยค่ะ
ปัง ปัง ปัง
สถานที่ต่อไปร้านอาหาร
ปัง
มีร้านอาหารหลากหลายประเภท
ปัง ปัง ปัง
พาเพื่อนๆมานั่งชิลตรงนี้ได้นะ
อีเดี๋ยวไว้ทีหลังไปแล้ว
ต่อไป ร้านทำผม น้องๆสามารถนำตัวละครอื่นๆมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงผม
แล้วกันนะ ฉันมีนี่
เปลี่ยนสีผมก็ยังได้
เราต้องฆ่ามันให้ได้กระถางขี้แพ้
ร้านตัดชุด ที่นี่มีชุดน่ารักน่ารัก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
มีกระเป๋า
อืม
แว่นตา
ฆ่าได้รัวๆเลย
ให้เลือกช้อปปิ้ง สถานที่ต่อไปไปรษณีย์
ไอ้จริงก็ทำอะไรให้ได้สิ
ตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะทุกๆวันศุกร์
สุดยอดเยี่ยมยอด
เกม Toca Life World เขาจะส่งของขวัญมาให้เรา
อื มนี่แน่
ย้ำนะคะว่าทุกๆวันศุกร์ อย่าลืมเข้าไปกดกันนะ
โว้วเรือครับนี่เอาหัวชนนี่
บางทีก็จะมีของขวัญตามเทศกาลต่างๆ สถานที่สุดท้าย
แหวะ
สถานที่นี้สำคัญมากๆเลยค่ะแล้วก็เป็นสถานที่ที่พี่ชอบมากที่สุด
ขังเลย โอเคตายแล้ว
นั่นก็คือโกดังแมวเหมียว
โอเค
มีชุดไอเทมแปลกๆน่ารักน่ารักเยอะมาก
ไปต่อไปต่อไปต่อ
มีชุดราชาสล็อตด้วยนะ แถมยังเป็นสถานที่ที่กุมความลับไว้เยอะที่สุด
บินดีกว่า
ที่โกดังแมวเหมียวก็จะมีตัวครัมเป็ตหรือเจ้าตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารัก
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ตัวนี้ นอกจากนี้เรายังสามารถนำไอเทมต่างๆมารวมร่างกันเป็นเจ้าตัวครัมเป็ต
กระทะปกป้อง อะไรน่ะ
ณ ที่แห่งนี้ค่ะ ทำยังไงนะหรอ
โอเค
รอชมคลิปต่อไปนะคะ
เช็คหมดแล้ว
พี่จะมาบอกวิธี
ลงน้ำห้องส้วมห้องส้วม
ขั้นตอนละเอียดยิบเลยค่ะ นอกจากนี้เรายังสร้างบ้านของเราเองได้ด้วยนะคะ
ตรงนี้ก็ไม่มีตรงนี้ เจอแล้ว
มีเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่ง สามารถแต่งบ้านได้ตามใจเราเลย
ค่อนข้างจะตกใจลืมแบบนี้ ผีนั่นคิงว่ารู้เลยว่าวันนี้มันมีผี
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกมนี้ น่ารักน่าเล่นมากๆเลยใช่ไหมล่ะ
เราไม้กระทาไปฆ่าน้องคิงดีกว่า
โหลดมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะ
ผีกระทา
ถ้าน้องๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ลุงลุงลุงกระทา
กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย
เราไปปิดปิดปิดอืมไม่มีอะไร
แล้วมาลุ้นกันว่าคลิปหน้าพี่จะแนะนำตัวละครตัวไหน
อืมเอาสวิตช์
หรือมาเปิดเผยความลับอะไรของเกมนี้
รัวๆเลยสวิตช์เนี่ย อืมกระเด้ง
เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรไปแล้ว รู้เลยตรงนั้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อ้า ไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจ๋าช่วยลูกด้วยลูกไม่อยากตาย เอ้ยน่ากลัว ยิงใส่หาง หรือไปว่าเราบินได้ คนไทยบินได้
สวัสดีค่ะน้องๆ โทโมทีไทยกลับมาแล้วค่ะ
คนไทยบินได้ วันวันวันคนไทยบินได้
วันนี้พี่แอบจะพาน้องๆไปตามหากันในพื้นที่ไร้คนนะคะ น้องๆรู้จักกับสองสัตว์ของน้องเดซี่โคและโรซี่น้องเล็กค่ะ
ว้าย จะตาย ออกดีกว่าไหม ไม่ใช่ ลง